ครับ สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านครับ ช่องสมเกียรติชาแนลครับ ตอนนี้ก็นำเสนอต่อเป็นคลิป 2 คลิปต่อไปนะครับ ช่วงตอนนี้ผมก็ได้พา FC ทุกท่านเดินทางมาเที่ยว ลานพญานาคครับ อำเภอศรีเชียงใหม่ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คประจำอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ อยู่ริมน้ำโขงครับ น้ำโขงซึ่งเป็นแม่น้ำ นานาชาตินะครับ ไหล เชี่ยวครับช่วงนี้หน้าฝนนี้ไหลเชี่ยว เชี่ยวครับเชี่ยวหลายอันตรายอยู่บ่ใช่น้อยครับ มีพวกไม้พวกหยังลอยตามมัน น้ำในลำน้ำก็อันตรายอยู่ครับ แต่ว่าก็ได้บรรยากาศของแม่น้ำนะครับ มีเมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านครับ ช่วงนี้ก็ สดสวยงดงามนะครับพญานาคเขา ของอำเภอเฮา ตอนนี้ผมก็สิได้พา FC ทุกท่านมาเบิง ถือว่าแต่ก่อนมันเป็นหลักกิโลครับ หลักกิโล หลักกิโลใหญ่นะครับ ของอำเภอศรีเชียงใหม่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นผันแปรจากหลักกิโล เพิ่นเปลี่ยนใจว่าเนี่ยเพิ่นว่าเป็น หลักศิลาจารึกว่าสั้นบัดนี้ เพิ่นก็สิได้ เขียนศิลาจารึกตัวนี้ก็สิเขียน ประวัติ ความเป็นมาของอำเภอศรีต่างๆนานา ประวัติตั้งแต่สมัยโบราณแต่ขอเชิญเพิ่นมาอ่านเอาเด้อครับผมก็ อ่านบ่ทันนะครับแล้วมันบ่มีความ ชัดเจนปานใดครับแสงก็จะมืดแด่หน่อยหนึ่งครับ เป็นคล้ายๆอักขระเป็นภาษาไทยนี่แหละครับแต่ใช้ฟอนต์เหมือนภาษาขอมภาษานั่นนะแต่ว่าเป็นภาษาไทยเด้อครับเด้อ ก็มีประวัติเมืองพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ด้านนี้ นะครับเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งเนาะอันนี้ประวัติเมืองพานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ ตามที่ผมเบิ่งสะกดได้ ครับ เวลามาด้านนี้ก็สิเป็น ประวัติเหมือนกันนะครับ จะเป็นหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่ครับสรุปแล้วหลักศิลาจารึกตัวนี้นะครับ ก็สิมีทั้งสี่ด้านแต่ละด้านก็หมายถึงหนึ่งหน้าครับ อันนี้หน้าหนึ่งก็เริ่มต้นมาจากฝั่งนี่ครับฝั่งในเมืองครับ หน้าสองก็ทางขวามือไปหน้าสามก็ฝั่งตรงข้ามหน้าสี่ก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็สิเป็น ประวัติของเมืองนะครับ เนี่ยครับอันนี้เพิ่นว่า หน้าสองนะครับ ซึ่งเป็นประวัติความเป็นมาของอำเภอนะครับ ของเมืองเก่า อำเภอเชียงใหม่เป็นเมืองเก่าแก่นะครับ เป็นเมืองเก่าแก่เติบอยู่คู่กับเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นั่นแหละครับ ซึ่งประวัติอัน ก็ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาและสิมาเล่านำเสนอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้พานำเสนอ เกี่ยวกับแลนด์มาร์ค บรรยากาศโดยทั่วไปของ อำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศทั่วไป การเที่ยวการเล่น ของอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ เป็นเมืองน่าอยู่ครับ คนหน่อยครับบ่พลุ่งพล่านครับ อาหารการกินกะถูกครับ ที่พักกะหลายครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คนที่อยู่แถวอำเภอสังคมนะครับ ทางพุ่นเพิ่น การท่องเที่ยวกับสังคมนักท่องเที่ยวจะหลายนะครับ แต่ว่า ก็ข้อดีมันก็คือนักท่องเที่ยวหลายนะครับ ข้อเสียก็คือว่าบางช่วงเทศกาลนะ นักท่องเที่ยวจะบ่ค่อยมีที่พักครับ เพิ่นก็จะขับรถกลับคืนย้อนขึ้นมาอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ มาพักอยู่พี้มานอนอยู่พี้ ซึ่งก็ เป็นที่น่าเสียใจอยู่ เพราะว่า หารู้บ่ว่าอำเภอศรีเชียงใหม่ของเรามีหยังดีหลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันเป็นนำหยังนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เล็งไปทาง อำเภอสังคมปากชมเชียงคาน อาจจะเป็นเพราะว่ากระแสเนาะกระแสดีแด่อันนั้นก็บ่ว่ากันการท่องเที่ยวเที่ยวไหนก็ดีหมดนั่นแหละครับ แต่ว่าอำเภอศรีเชียงใหม่เพราะว่าก็ ขอเรียนนำเสนอ นักท่องเที่ยว FC บนทุกผู้ทุกคนนะครับ ถ้ามาเที่ยวก็เรียนเชิญอำเภอศรีเชียงใหม่ครับแวะสักนิดหนึ่งครับมาเบิ่งน้ำโขงมาเบิ่งเมืองคูแฝดเป็นอำเภอเดียวในประเทศไทยที่ตรงข้ามกับเมืองหลวงของต่างประเทศเนาะ คือนครหลวงเวียงจันทน์กับอำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ หาเบิ่งยากอยู่เด้อครับพี่น้อง FC เอ้ย เพราะว่าเบิดประเทศเนี่ยมีอำเภอเดียวเนี่ยแหละมันตรงข้ามกับ เมืองหลวงของต่างประเทศเนาะ หม้องอื่นก็แม่นอยู่ชายแดนก็เป็นแค่อำเภอจังหวัดของต่างประเทศเนาะ นะครับผม ครับช่วงนี้ก็ พา FC ทุกท่านเดินทางมา เบิ่งน้ำพุสวยๆ ส่งให้ FC เข้านอนอย่างมีความสุขให้โชคให้หมานได้โชคได้ลาภ ปราศจากโรคภัย นะครับ แล้วก็ขอส่งท้ายให้ FC นอนหลับฝันดีครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ